สวัสดีครับวันนี้ อาหารเช้าของเรา พบพ้อกับน้ำยาปู ป้าพี่เก่งยังไง
แกงเผ็ดเลยเนาะ
พะแนงเหรอ ป้า น้ำยาปู ตอนนี้รู้สึกว่าจะไหม้แล้ว <coughs> พริกแกงลงไปกะปิลงไป กะทิขวด นัวนัว แล้วก็ คั่ว รวน ให้เข้ากันนะครับ ให้กะทิมันแตกมันให้พริกแกงมันหอมให้กะปิมันละลาย แล้วจากนั้นก็เติมลงกะทิลงไปอีกครับผม กลิ่นเริ่มออกมาแล้วนิดนึง <coughs> ระหว่างที่เราผัดพริกแกงใส่กะทินี่เราต้องโคเลโคเลด้วยนะครับ กันไหม้ จากนั้น เหยียบปุ๊บปุ๊บ เอ ได้การปุ๊บลดไฟนิดนึง <coughs> คนลงไปคนลงไปคนลงไป กะทิก็เริ่มแตกมาแล้วครับผม ขั้นตอนต่อไปคือ ปลา เราใช้เครื่องปั่นนะครับ
กับกระชาย
กับกระชายใส่กันไป เน้นความข้นน้ำยาปูเน้นความข้นครับไม่เน้นน้ำเหมือนน้ำยาป่าและน้ำยากะทิ เราจะเน้นความข้น น้ำยาปู ยังไม่ได้ปรุงเครื่องอะไรนะครับเครื่องปรุงไม่น่ามีอะไรมากมายมันมีพริกมีเกลือ แล้วก็มีผงนัว น้ำตาลหน่อยๆไม่หน่อยหรอก
น้ำยาปูมันต้องออกหวานดิ
น้ำยาปูสามรส แต่งไฟนิดนึงเป็นไฟกลางนะครับผม ถ้าไฟแรงก็จะไหม้ถ้าไฟค่อยก็จะไม่กะทิก็จะไม่แตกมันกะทิจะไม่สุกอาจทำให้บูดได้ในตอนกลางวัน อืมข้นๆเลยจ้า โคเลโคเลโคเล
เดี๋ยวมันจะไม่ตรุด
ไม่ยากเลยครับ น้ำยาปู ถ้าตื่นแต่เช้าได้กินแป๊บเดียว โอเค
เชฟเพชรเร็วป่ะ เหมือนน้ำพริกไง
อืม ได้ครับ เดี๋ยวรอมันเดือดปุดๆแป๊บนึงครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้ว เริ่มมาปรุงกันรสชาติ ก่อนปรุงเราก็จะใส่เนื้อปูแกะลงไป
ไฮไลท์ของงาน
อืมไฮไลท์ของงานเลยครับ ไปเที่ยวทะเลมาก็ได้ซื้อมาติดตู้ไว้ครับผม อืมคนๆเลย ใส่แล้วก็เติมกะทิลงไปนะครับผม แล้วแต่ความชอบความนัวของแต่ละคน อันนี้เครื่องปรุงเราก็ใส่ไปแล้วนะครับผม นี่ก็ยังมาอยู่ไหมแล้วก็มีกะปิข้างในแหละ
ใช่ค่ะ
น้ำตาลโอเค หมักหวานใส่หลายบ่หมักหวานก็ ใส่ตามความต้องการของเจ้าของ ตอบสนองความต้องการ ผงนัว
ใส่นิดเดียวพอค่ะ
นิดนึง โอเค ผงนัวมายัง
ผงนัวไม่ใส่ค่ะ
ผงนัวไม่ใส่ โซเดียม
โลโซเดียมค่ะ เสร็จแล้วนะคะนี่
เรื่อง เรื่องเดียวคือต้นหอม
ใช่ค่ะใส่ต้นหอมใส่ลูกชิ้น กบ
เป็น ขั้นตอนการใส่ลูกชิ้นครับผมขั้นตอนสุดท้ายแล้วแล้วก็เหลือต้นหอม โรยหน้า ครับผม เอา สีเบิ้ง
จากนั้นก็ ซีมเบิ่งค่ะ อืม อร่อยหวานมัน
โอเคครับผม